สวัสดีครับ Mitsu Impression Certified Used Car ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้นะครับขอนำเสนอรถ MPV นะครับ รถสำหรับทุกคนในครอบครัวที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทางนะครับ นั่นคือ Mitsubishi Xpander นะครับ 1.5 GLS Limited ปี 2019 นะครับ จะเป็นรถทรง MPV 7 ที่นั่งแล้วก็เบาะ3 ตอนนะครับ ทางเราเป็นโชว์รูมจัดจำหน่ายเองโดยตรงนะครับ มีการรับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะครับถึง 1 ปี แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับให้อีก 1 ปีนะครับ รถกลุ่มนี้นะครับ เรามีสต็อกอยู่ถึง 40 คันนะครับ มีอยู่ 3 สี สีเทา สีดำ สีบรอนซ์เงินนะครับ เรทราคาก็ต่างกันไม่มากนะครับ เริ่มตั้งแต่ 549,000 จนถึง 629,000 นะครับ ก็อยู่ที่ไมล์อยู่ที่สีนะครับ ให้ท่านเลือกได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปชมนะครับ โครงสร้างตัวถังภายในภายนอกนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตามกันมาเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ห้องเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับจะเป็น 4 สูบ 1,500 ซีซีนะครับ ก็ดูจากสภาพเนี่ย เดิมทุกชิ้นส่วนนะครับ รอยมาร์กรอยอะไรนี่เดิมหมด มาดูที่หัวน็อตนะครับ แก้มขวานะฮะ ไล่ไปต่อที่น็อตยึดฝากระโปรง เดิมทุกอย่างนะครับ ไม่เคยขันแกะเลย สติกเกอร์ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมด อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่ฝาท้ายนะครับ ไปดูโครงสร้างกัน ตัวเม็ดอาร์คนะครับ สันท้ายรางน้ำเดิมหมดนะครับน็อตยึดฝากระโปรง อีกฝั่งหนึ่งครับ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบทุกอย่าง เดิมสนิทเลยครับ รับประกันเลย ตัวแผงประตูข้างนะครับ จะตกแต่งด้วยลายเคฟลาที่เป็นสีเงินนะครับ ให้ความสปอร์ต เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะฮะ ปรับ manual พวงมาลัยจะมี multifunction ในส่วนของควบคุมเครื่องเสียงนะครับสำหรับเลขไมล์นะครับ คันนี้จะอยู่ที่ 81,045 กิโลเมตร เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของพอร์ต USB นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ แอร์มือปรับนะครับ ระบบ manual ปกติ วิทยุจะเป็นแบบธรรมดานะครับ เล่น AUX แล้วก็ต่อ USB ได้ Airbag มี 2 ลูกนะครับ คู่หน้า ในส่วนของเบาะแถวหลังนะครับ ก็จะปรับระดับได้ จะมีแอร์แขวนให้บนเพดานนะครับ แล้วก็ปรับระดับความแรงของพัดลมได้เช่นกัน ตรงนี้นะครับในส่วนของ เบาะแถวหลังแถวที่ 3 ค่อนข้างกว้างขวางเลยครับ เด็กๆนั่งสบายนั่งกันได้ไปกันได้ทั้งครอบครัว สำหรับยางนะครับยี่ห้อ Pirelli นะครับ สเปคยาง 185 65 R15 นะครับขอบ 15 ยางผลิตปี 20 นะครับ ดอกก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ยังลึกอยู่ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Mitsubishi Xpander 1.5 GLS Limited ปี 2019 นะครับ โชว์รูม Mitsu Impression Certified Used Car จะจำหน่ายเองนะฮะ ตั้งราคาอยู่ที่ 609,000 บาทเท่านั้นนะครับ สีดำไมล์ 81,000 นะฮะ พร้อมการรับการหลังการขายอีก 1 ปีนะฮะ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลย จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ